กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็แนะนำเกมใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดเซิร์ฟวันนี้นะฮะ ก็จะมาบอกว่าตัวไหนดีนะฮะที่ว่าให้เลือกเบื้องต้นนะควรเริ่มจากตัวไหนดีนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมีประมาณหลายตัวเนาะก็จะมีอ่าอยู่ใน tier list ที่ผมให้มาตัวบนสุดก็จะเป็นแถมตัวแรกก็จะแถมมานะแต่ตัวที่ให้เลือกในกล่องอันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งนะหัวแดงตัวที่สองก็คืออยู่ในระดับ เอส เอส นะฮะหัวทองเป็นร่างปืนนะผมลองเล่นแล้วสองตัวนี้ก็แรงนะฮะ แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็น Amazing นะที่เป็นตัวมหัศจรรย์ของเกมนี้ก็คือตัวไอ้ผู้ชายผมสั้นเนาะ อ่าแล้วก็หัวขาวนะก็เก่งนะตัวนี้แรง อ่าส่วนตัวที่ผมใช้ก็คือตัวโพกหัวตัวนี้นะฮะที่ผมเมาส์ชี้ใน tier list นะ อ่าตัวนี้ก็เป็นโจมตีหมู่ที่ดีมากนะฮะ แล้วก็มีตัวเดคูล่านะตัวนี้ก็เป็นดูดเลือดนะฮะแล้วโจมตีหมู่อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะฮะข้างล่างสุดเลยซ้ายมือสุดนะฮะ เป็นถือขวานส่วนตัวที่ผมยังไม่ได้ลองคือหัวชมพูกับตัวหัวฟ้านะเดี๋ยวเราจะมาเปิดลองตัวละครหัวชมพูดูนะว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ก็มาเปิดกันเลยนะฮะ อ่าเปิดปุ๊บนะฮะ ได้ตัวอะไรนะผม อ่าตัวนี้เป็นตัวที่ติดระดับ Tier S นะเป็นตัวที่อยู่ระดับผมให้เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะฮะที่อยู่ระดับตัว Top เอส เอส นะฮะซึ่งตัวนี้ใครเลือกไปก็จะดีนะครับผมอยู่ระดับ เอส เอส ตัวที่ เอ่อเป็น tier ที่สูงสุดนะของฝรั่งจัดมาให้ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะใครได้ก็เลือกเอาเลยนะตัวนี้ถ้าใครไม่อยากได้ตัวนี้อ่าผม ก็ อ่า start over ไปนะฮะเลือกใหม่ได้นะผม จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวระดับที่เป็น Amazing นะที่ดีมากนะลองจากตัวระดับ เอส เอส ตะกี้มันไปได้ Around the World นะฮะเพิ่ม All Speed ด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูเอาด้วยนะ นี่ฮะ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นแบบอำไว้ข้างหน้าสุดเนาะ passive มันก็จะเป็นเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนๆทุกตัวเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าตัวนี้ก็น่าใช้อยู่นะ ผมยังไม่เคยลองแต่ไปค่อยไปลองเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวจะเปิดตัวหัวแดงดีกว่าลองหัวตัวหัวแดงดีกว่านะ เพราะผมยังไม่เคยลองมาตัวหัวแดงเลยนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะที่ต้องใช้นะ เลือกไปครับผม <laughs> เหมือนมันอยากให้เราใช้ตัวมันว่ะ ตัวดีนะฮะตัวนี้ดีเคยลงเกม พี ทู มานะอ่าเคยลงแพลตฟอร์ม พี ทู กับ อ่า พี ซี มาแต่ว่ามันคนละแบบเลยนะอันนี้มาเป็น mobile ก็เป็นแนวตั้งนะให้มันเล่นง่าย อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะฮะอ่าตัวที่ดีแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวดู tier list นะฮะ tier list ของตัวนี้จะอยู่ระดับ อ่า อยู่ไหนวะ ไอ้ตัวนี้ tier list ไม่เห็นมีเลย <laughs> ไม่ติด tier เอออยู่ล่างสุดนะน่าจะเป็น เนี่ยคู่กับตัวที่เป็น damage หมู่นะเดี๋ยวเราเราเออเราลองตัวนี้ดูก่อนเนาะเอออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะลองตัวนี้ดูนะฮะ ผมยังไม่เคยลองเลยไม่มีใครใช้เลยนะผม เดี๋ยวมาสรุปให้นะมีตัวไหนน่าใช้บ้างเนาะ นี่ลองตัวนี้ไปก่อนเลยนะผม แล้วก็จะมาใส่ระบบอาวุธเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ต้องต้องรู้นะครับว่า ไม่งั้นมันใส่ยากนะถ้าใครไม่รู้กดยากนะฮะ อ่าแล้วมาระบบต่างๆของเกมด้วยเนาะ มาตอนแรกมันจะให้เล่น อี พี เอ่อจะมีอีเวนต์มาให้ทำด้วยนะฮะพยายามทำเอ่ออีเวนต์ด้วยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะระบบแนะนำระบบคร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะมาตอนแรกก็ยังกด speed ไม่ได้นะเดี๋ยวเล่นไปสักระยะหนึ่งก็จะกด speed ได้นะผม อันนี้ attack ธรรมดาครับผม อ่า
行きますわよ。
อ่ะตัวนี้นะผม เลือกเป้าหมายได้นะก่อนจะโจมใช้ skill นะเลือกเป้าหมายก่อนเออเลือกเป้าหมายก่อนนะแล้วก็โจมตีนะผม
よ
ก็ต่อยธรรมดามันจะมีสี่ skill นะถ้า up level ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวระบบมันก็จะปลดล็อก skill แหละต้องใช้ของปลดล็อกอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนตรงเนี้ยสามารถยกยกพวกเราได้ด้วยนะที่สมมติตัวละครจะตายนะแล้วก็ไปยกตัวละคร <laughs> มาไว้บนหัวนะฮะ เออแล้วก็จะมี skill พิเศษอยู่เนาะ สามารถทุ่มตัวละครใส่ได้ด้วยนะฮะ ดูมาแนะนำไปเรื่อยๆนะผม อ่าโอเค wave แรกไม่มีอะไรหรอกผมมาแนะนำนะฮะ ส่วนวิธีการรีไอดีผมรีไอดีเก็ตง่ายๆผมลองทำดูแล้วนะไม่ยากแต่ผมจะทำคลิปแยกให้นะอันนี้คลิปก็มาแนะนำตัวไหนดีเนาะผู้เล่นใหม่สลับเลือกตัวละครไหนดีนะฮะ ส่วนถ้าเพื่อนเราตายนะฮะเพื่อนเราตายก็จะมีตัวละครอยู่ตรงนี้นะฮะลงมาแทนเพื่อนเราได้นะเป็นห้าคนนะฮะ ต้องตายหรือว่าเลือดน้อยนะค่อยเปลี่ยนได้นะฮะ อ่าตอนนี้ก็ใช้ skill ตัวนี้ไปนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะมันแนะนำเฉยๆนะผม เดี๋ยวไม่ค่อยดู skill แรกของตัวหัวแดงนะเนาะ ซึ่งไม่ค่อยมีเห็นมีใครใช้นะไม่มีใครเลือกส่วนใหญ่เขาจะเลือกตัวหัวแดงที่เป็นที่ผมบอกอันดับหนึ่งเนาะ อ่าแล้วก็ มันจะมีตัว ดี พี เอส ด้วยนะอ่าใช่ดูนะผม ก็ดูตาม tier list เลยเนาะ แต่ที่เขาให้สูงสุดระดับ เอส เอส ก็จะมีประมาณนั่นแหละตัวที่แจกตัวหนึ่งนะผมเนี่ยตัวที่แจกนะฮะ อ่าตัวหางเนี่ย หางหางแดงๆนะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวจะ login เจ็ดวันหรือจะได้ตัวละครซ้ำนะเอาตัวละครซ้ำมาเพิ่มดาวได้ด้วยนะเกมนี้นะผมนะ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายระบบนะฮะ เดี๋ยวผ่านที่มันแนะนำก่อนนะ อาจจะคลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะก็กอดูเอานะผมเนาะ
私のセクシーさにしびれなさい。
อ่า
このスリル最高ね。
ตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาแนะนำก่อนนะฮะ อ่าจบไปนะผม เล่นใน BlueStacks หรือ แอล ดี Player นะฮะสามสิบสองบิตนะครับผมหกสิบสี่บิตไม่รู้ของ L อ่า BlueStacks เล่นไม่ได้นะฮะ แอล ดี Player ไม่รู้หกสิบสี่บิตเล่นได้ไหมแต่ว่าผมเล่นสามสิบสองบิตมันใช้ได้นะ อ่ะเราก็มาเลือกตัวละครนะฮะ แต่ว่ามันจะให้เลือก auto แหละนะถ้าเราเลือกแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ามันจะให้เราเลือก auto นะ แต่เราไม่ต้อง auto ก็ได้นะฮะ อยากเปลี่ยนตัวไหนก็กดตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่ตัวนี้เป็นตัวฮิวที่แจกมานะผม เออมีแล้วก็ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ใช้ใช้ไปแทนแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวหัวแดงเราใช้อยู่เนาะไป ตอนนี้เราจะกดคูณสองได้แล้วนะครับผม คูณสองถึงคูณสี่เลยนะครับผม อ่าตอนนี้มาผมผมก็กดเลยนะฮะ เดี๋ยวนะรอมันตีก่อนนะฮะ อ่าเรากดคูณสองนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกผมถ้าไม่ตายของตัวนี้ก็กากาครับผม อ่าตัวนี้หัวแดงนะมาดูว่า skill มันคืออะไรนะฮะ โอ้ตัวนี้ก็ยิงแรงนะ เออใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะแต่มันยิงเป้าเดียวเนี่ย ผมแนะนำเลยนะเล่น พี วี พี อ่ะ เออให้เอาเป้าอ่าให้เอาพวก damage ที่ เป็นโจมตีหมู่ดีกว่านะผมเนาะ อันนี้ผมนึกว่าโจมตีหมู่นะผมสาเลือกมานะ อ่า เป็นโจมตีเป้าเดียวแต่ก็แรงอยู่นะ อ่าตอนนี้ กดคูณสี่ได้นะนี่ ยิงแรงอยู่นะผม แต่เป้าเดียวนะฮะ โอเคนะจบด่านเอายังนะครับผม เนี่ยถ้าเราเอาพวกโจมตีเป้าเดี่ยวมามันจะเคลียร์ wave ยากอยู่นะ เออผมเลือกตัวละครที่ถึงไม่ใช่ top tier ก็จริงแต่ว่าผมเลือก เป็นตัวโจมตีเป้าหมู่นะฮะ เออจะเป็นตัวผ้าโพกหัวนะเดี๋ยวผมจะให้ดูใน tier list เดี๋ยวผมจะกาง tier list แล้วก็ชี้ให้ว่าตัวไหนน่าเล่นตัวไหนน่าใช้นะผมเนาะ อ่าแล้วมันจะมี skill อ่า passive ไม่เหมือนกันด้วยนะ ถ้าอยากได้ เอ ที เค เยอะๆก็เลือกตัวที่มี เอ ที เค เยอะๆเนาะ มีทั้ง เอ ที เค มีทั้งเวทมีทั้งอ่า speed นะ เออเลือกเอานะผม เนี่ยยิงแรงอยู่นะตัวนี้นะผม แต่เป้าเดียวนะ มีเป้าเดียวหลายตัวนะ แต่ตัวที่ผมจะแนะนำเป็นเป้าหมู่มีสองตัวนะตีหมู่นะ ก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยววิธีการรีเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกอีกทีนึงนะผมไม่ยากเดี๋ยวจะทำให้วันนี้นะผมแต่ว่าน่าจะเป็นหลัง stream นะฮะ อ่านะผม จบนะฮะแต่เนี้ยมันจะแจก เอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายระบบคร่าวๆเลยนะแล้วก็มันจะแจกของนะถ้าเล่นตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะแจกเยอะมากนะครับผมแจกจนเปิดกระชาได้แพ็คหนึ่งเลยนะแล้วก็เราไม่ได้ตัวตัวไหนไม่ชอบก็รีนะผมไม่ยากนะ อ่าผม อ่ารับของไปนะฮะ รับของไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาดีกว่าผมจะรวมคลิปรีไอดีไว้ด้วยกันอันนี้โดยเอ่อในคลิปเดียวกันเลยเนาะ อ่าตอนนี้ผมจะมา อ่าพาทำไปเลยเนาะแนะนำระบบด้วยนะฮะ อ่านะผม อ่ารับของให้หมดตรงนี้นะฮะ gift set นะครับผม อ่าเอาให้หมดเลยนะฮะ รับเสร็จหมดแล้วเราไปเปิดกาชาที่ summon นะฮะ กาชาถ้าจะเปิดถ้าจะเปิดจาก summon ได้ดูตรงข้างล่างนะฮะเนี่ย ถ้าเขียนว่าศูนย์นี่เปิดไม่ได้นะฮะไปหาไอที่เขียนว่า นี่ สองพันสามร้อย เพชรตัวนี้ผมได้มาแล้วนะ ไอ ดี หลักนะฮะเป็นตัว limited นะฮะนี่เห็นไหม limited ดีมากนะฮะมีเวลาจำกัดนะฮะ ส่วนผมจะเปิดตู้ธรรมดานะฮะนี่อันนี้เป็นตู้ธรรมดานะฮะ อ่าอันนั้นตู้ limited เนาะ เผื่อเปิดได้ตัวพวกนี้ก็เปิดไปเลยครับผมแพ็คแรกนะฮะเอ้ยอันนี้เปิด อันนี้เปิดไม่ได้ขออภัย มันต้องเขียน ไอ้ถ้าเขียนว่าศูนย์เนี่ยเปิดไม่ได้นะลืมบอกลืมบอกเนี่ย อันนี้เป็นอะไรระบบ shop นะฮะนี่ระบบ shop ไม่มีอะไรนะผม มันก็ให้ซื้ออาวุธไปเนาะ เบื้องต้นเรามีเงินก็มาซื้ออาวุธ rank หนึ่งธรรมดาใส่พวกตัวละครกากๆก่อนก็ได้นะ อ่ะมาที่ summon ใหม่นะขออภัยด้วยคลิปนี้เดี๋ยวจะรวมให้หมดเลยนะสำหรับเบื้องต้นนะแล้วก็ อ่า ดูตรงนี้นะเลขศูนย์อ่าเปิดไม่ได้นะเปิดไม่ได้อันนี้เปิดได้นะอันนี้เปิดไม่ได้ อ่าไปเรื่อยๆนะอันนี้เปิดได้ครับผมใช้เลยนะ อ่ะมาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะ อ้าวไม่ได้ตัวระดับ เอส เอส
決まっていたことさ。
ไม่ได้ตัวระดับ สี่ดาวนะฮะก็คือเกลือนั่นเองนะฮะ อ่าพอเราเกลือแบบนี้แล้วก็ กลับไปเลยนะผมเนาะ อ่ากลับไปก็ เดี๋ยวค่อยไปรีนะฮะก็ มาดูระบบใส่อาวุธกันก่อนนะฮะมาที่ปาร์ตี้นะครับผม บางคนบอกพี่ใส่อาวุธยังไงนะผมใส่ไม่ได้เลยนะฮะ มาที่ปาร์ตี้นะมันก็จะสอนนู่นสอนนี่อะไรนะแหมเนี่ย ตรงนี้คือระบบอ่าดู status อะไรเงี้ยเนาะนี่ฮะดูคร่าวๆนะฮะ อันนี้เป็นระบบอ่าจะเป็นอ่า sub นะฮะมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวค่อยแปลใน stream นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็น main หลักคืออันนี้เพิ่ม speed นะฮะ ในปาร์ตี้คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งมันเพิ่มน้อยนะ นี่แล้วอันนี้ก็คือ เป็นเหมือน skill นะฮะ อ่าเอฟเฟกอะไรสักอย่างนะ skill นะครับผมเนาะ นี่ฮะ มีบอกหมดเลยนะ มันต้องไปอัพนะฮะ อัพให้หมดนะผมเนาะ แต่นี้เราก็มาอ่า เข้าตรงนี้เลยครับนี่ เข้าตรงนี้เลยนะ เห็นไหม อ่ากดเข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะมีวาปอนให้ใส่นะฮะ อ่าแล้วก็ใส่ไปเลยนะ เรามีธนูช่องแรกก็ใส่ธนูไปนะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะข้างล่างนี้นะนี่ เห็นไหม มันจะใส่แล้วอุปกรณ์เนาะ นี่ฮะกดเข้าไปนะฮะ เอาใหม่นะ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะ equipment ตรงนี้นะอ่ากดเข้ามาตรงนี้ตรงเนี้ยบนสีฟ้าตรงนี้เนาะ ปั๊บแล้วก็มีอะไรใส่ที่มันแถมมานะฮะดูเอามันจะบอกว่าสายนี้เป็นสายปืนเห็นไหมสีส้มๆตรงนี้ เราต้องหาปืนมาใส่แต่ถ้าเราไม่มีอาวุธเลยนะฮะ เราก็ใส่นี่ไปก่อนก็ได้เออ อันนี้ก็เพิ่มทั้ง เอ ที เค นะฮะเพิ่มทั้ง เอช พี นะฮะเพิ่มทุกอย่างเลยนะทุกทุกอย่างเลยนะเนี่ย ยกเว้นอ่ายกเว้นอ่า speed ก็เพิ่มสองอันเนาะเราก็ใส่ไปนะฮะนี่ อ่าเสื้อ อ้าวใส่ เวรกรรมมันเป็นช่องนี้นี่หว่าอ่านี่ไม่มีอ่ามีปืนเลเวลหนึ่งใส่ไปแล้วก็เท่านั้นเนาะเพิ่มแค่หกเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่นะฮะเราก็ใส่พวกดาบไปก่อนนะฮะเลเวลยี่สิบสองเนี่ย อ่า status มันก็จะบอกเนาะ speed ลดเท่าไหร่มันก็จะบอกตรงนี้ด้วยนะอ่า ใส่เข้าไปเสื้อก็ใส่เข้าไปนะฮะ มันก็จะเพิ่มมาเห็นไหม ตรงนี้ใส่ได้อีกนะฮะดู def อ่าตรงนี้นะพลังตรงนี้นะใส่เข้าไปอ่า นี่มันก็เพิ่ม def มาอีกเนาะ ประมาณนี้ฮะการใส่อาวุธนะแล้วก็กดออกไปนะฮะใส่ครบทุกตัวแล้วเอาตัวหลักเราก่อนนะครับผมเนาะ ต่อไประบบ อ่าด่านนะฮะด่านก็จะมีอีเวนท์ที่เข้ามาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะฮะต้องทำทุกคนเนี่ยจะได้ของรางวัลนะผมเนี่ย อ่า อันนี้ main story นะฮะที่ผมเล่นแล้วนะอ่าไม่มีอะไรอันนี้ก็ มี World Story ด้วยแล้วก็ลองเข้าไปเล่นดูเนาะ อ่ามันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตามนี้เนาะ อ่า แล้วก็มีอ่า อันนี้ครับ Dark Gate คือหา อันนี้ อี เอ็กซ์ พี นะ อี เอ็กซ์ พี ด่านแรกดูเวลเอานี่ ต้องดูเวลเอานะผม นี่มีด่านเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บอ่าเหรียญ เก็บอ่า Material Gate สีฟ้า Material Gate สีแดง อันนี้ยากครับต้องมันต้องเลเวลร้อยถึงจะสู้ได้เพราะมันให้เลเวลร้อยขึ้นอ่า ขั้นต้นเลยนะเข้าใช้ยังไงใช้ เอ พี ตรงนี้นะฮะพลัง เอ พี นะฮะ อันนี้เข้าก็ใช้ เอ พี นะฮะมาประมาณ น่าจะสิบหรือยี่สิบนี่แหละ แล้วตรงนี้นะฮะมันดูตรงนี้เลเวลเท่าไหร่นะสี่สิบแล้วเข้าได้พอจบปุ๊บเนี่ยมันจะเจอเลเวลร้อยเราจะสู้ไม่ได้นะเข้าได้แค่แรกๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นเก็บเงินเหมือนกันนะฮะ แล้วระบบอีเวนต์จะอยู่ตรงนี้นะฮะกิจกรรมที่มา หรือกดเข้าตรงนี้ก็ได้นะนี่ สิบสามวันนะฮะก็กดเข้ามาอีเวนต์ทำเลยนะผมเนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะอีเวนต์นะก็ต้องทำนะระบบคร่าวๆเนาะ แล้วระบบอันนี้นะฮะที่ ทุกคนต้องรู้นะฮะ อ่า อยู่ตรงหน้าแรกนะหน้าแรกเดี๋ยวนะ ผมหาหน้าแรกก่อน อ่ะกดมาตรงนี้นะฮะ อ้าวอ๋อต้องเข้าปาร์ตี้ก่อนนะเข้าปาร์ตี้ก่อนลืมลืมขอโทษที อ่าถ้าจะอัพตัวละครอะไรมันจะมีบอกตรงนี้ฮะเห็นไหม โมแลบตรงนี้นะฮะอ่าเข้าตรงนี้ไปนะฮะ อ่ามันจะแนะนำว่า เอ่อมันจะมี awake นะ awake ตัวละครเนี่ยคือต้องใช้ตัวเดียวกันนะฮะ เห็นไหมฮะใช้ร่างเดียวกัน awake ดาวขึ้นไปนะผม นี่ นี่มันจะ awake ดาวนะฮะ
じゃあ遠慮なく改造させてもらおうか。
นี่ระบบ awake ดาวอยู่ตรงนี้นะฮะผม อ่า ก็เป็นสองดาวเนาะ ส่วนอันนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็น power up นี่คือ น่าจะเพิ่มพลังหรืออะไรสักอย่างนะครับผมเนาะ อ่า ว่ามันมีอ่าด่าน อี เอ็กซ์ พี อ่ะคือเราต้องไปฟาร์มด่าน อี เอ็กซ์ พี นะส่วนอันเนี้ย power up เนี่ยคือน่าจะเพิ่มพลังนะเป็นเป็นพลังบวกหรืออะไรสักอย่างแต่มันต้องใช้ตัวที่เนี่ยครับผมมันจะเป็นเพนกวินสีรุ้งเราต้องไปหาจากกิจกรรมนะฮะ ตอนนี้ผมก็ยังเพิ่งเล่นเนาะเดี๋ยวผม อ่าไปสักระยะหนึ่งหรือหาได้ผมก็จะมาบอกอีกใน stream นะครับผมอันนี้ก็ทำคลิปรวมๆตั้งแต่ แนะนำเกมใหม่แนะนำตัวละครควรเลือกตัวไหนตัวแรกนะ อ่าแล้วก็จะมาพารีอ่าด้วยนะถ้าใครเปิดกาชาไม่ได้เนาะก็จะพามารีรีระบบ gate นะฮะแล้วก็จะบอกระบบผูกด้วยนะจะผูกได้ยังไงนะฮะอ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะฮะก็ไปรีนะฮะถ้าเราไม่ได้ตัวละครดีๆนะฮะ อ่าลืมบอกระบบ Inventory List นะถ้าพลัง เอ พี เราหมดเข้ามาตรงนี้นะฮะ อ่าเข้ามาตรงนี้แล้วก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยจากหนึ่งร้อยเราก็จะอัพเป็นสองร้อยได้นะผม เออตรงนี้ใช้ได้นะตรงนี้นะเห็นไหม เอ พี เพิ่มเป็นสองร้อยอย่าลืมนะ บางคนไม่รู้นะผมก็ อ่ามาแนะนำให้นะแล้วก็จะได้เล่นเป็นเลยจะได้เล่นด้วยกันเนาะเดี๋ยวเกมนี้เข้า stream ด้วยนะ อ่ามากดตรงนี้นะฮะแล้วเข้ามาที่คำว่า order นะ order มาที่ order เสร็จปุ๊บแล้วก็มาที่คำว่า user center นะฮะ อ่า user center เราจะอ่าผูกด้วย by by นี่ก็ได้นะฮะ by account ได้หรือว่าเราเปลี่ยนเป็น change account ก็ได้นะผมอ่าผูกด้วย Facebook ก็ได้ Google ก็ได้นะฮะแล้วแต่เรานะฮะแล้วตอนนี้วิธี re-guest ก็คือตรงนี้นะฮะกดไปที่ guest เลยนะฮะ อ่า แล้วก็กดโอเคนะฮะ แค่นี้เองครับผมมันก็จะรีหาได้แล้วอย่างง่ายๆนะฮะไม่ต้องไปผูก Gmail เลยนะฮะก็เล่น เอ ดี Guest ต่อนะฮะ จริงๆครับแค่นี้จริงๆเห็นไหมมันก็จะเล่นใหม่แล้วนะฮะ ไม่ได้ยากบางคนไปผูกอีเมลไปผูกอีเมลแล้วก็ ใช้อีเมลใหม่ไม่ต้องเลยครับผมนี่นี่ก็ ว่าไปเนาะ อ่าก็ตั้งชื่อใหม่เลย <laughs> ง่ายไหม ง่ายเลยนะใครดูคลิปนี้ก็ นะเป็นเลยนะผมอ่าแล้วก็มาเลือกตัวใหม่นะ ไอตัวนี้เป็นตัวอ่า ดี พี เอส นะครับผมก็ skill หนึ่งมันยังต่อยไม่แรงนะแต่ต่อยธรรมดาแรงแล้วก็ skill สอง skill สาม skill สี่ปลดล็อกอาจจะแรงก็ได้แต่ว่ามันอยู่ในระดับกลางอ่าไม่ค่อยจะ เท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่คนจะใช้นะผมลองเล่นแล้วมันก็ skill หนึ่งก็ห่วยกว่าทุกตัวเลยฮะ skill หนึ่ง ไม่แนะนำตอนแรกๆเนาะ เดี๋ยวหลังๆเราก็เปิดได้เองแหละนะ นี่ตัวนี้ที่ผมใช้นะเนี่ยผมแนะนำเลยตัวนี้นะเป็นตัวฟาร์มหมู่นะตีหมู่ดีมากนะตัวนี้ แล้วก็ up speed สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ผมใช้ผมใช้อยู่นะเปิดทีเดียวได้เลยไม่ต้องรี อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวระดับ เอส เอส นะรองมาจากตัวที่หัวแดงที่ผมบอกไปนะตัวที่สองที่หน้าปั้นใช้นะเพราะมันเพิ่ม เอ ที เค ของมันเอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็แรงด้วยนะ นี่ก็น่าใช้มากตัวนี้นะผมนะ เป็นสายปืนนะครับผม ตัวที่สองนะเรียงลำดับเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับใน tier list ให้ดูด้วยนะฮะ ผมจะเอาหัวแดงไปใช้ก่อน
すべての男は私のしもべですわ。
อ่าหัวแดงอีกหัวหนึ่งนะ เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
半分あげるです。
เวลาไม่มาก็ไม่มาเลยนะผมนะ
すべての男は
เฮ้ย
私のしもべですわ。
ผมจะลองไงมันเป็นตัวตีหมู่อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
頑張ろう。
นี่ฮะตัวนี้เป็นตัวตีหมู่อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเนี่ย แต่มันอาจจะอยู่ tier ไม่ค่อยสูงมากแต่ว่ามันก็แรงอยู่นะผมใช้เอ้ยผมลองยืมเพื่อนมาใช้อยู่เป็นตัวตีหมู่อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้นะผม ใครอยากใช้ตัวตีหมู่ก็เลือกเอานะสองตัว นี่ตัวที่ผมบอกอันดับหนึ่งนะเพิ่ม speed สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ แรง เอส เอส เลยนะ ต่อยแรงมากนะ หัวขาวก็ต่อยแรงมากนะผมเนาะ นี่ ไม่มาว่ะ
の男は
เฮ้ย <laughs> ไอตัวหัวแดงที่เป็นปีกมังกรนะครับผม
しもべですわ。
ที่ว่า นี่ฮะ ตัวนี้ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นเดฟกับเลสนะต้านทาน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะผมจะเอาตัวนี้ไปใช้นะลองให้เพื่อนๆดู อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะจะได้ลองครบๆนะ จะได้รู้ว่ามันตีหมุยตัวหนึ่งหรือเปล่านะ เสียเวลาหน่อยนึงนะผมขออภัยด้วย แต่อยากทำให้คลิปเดียวจบไปเลยนะ
一丁行くかい。
อ่านะผม อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวรอ skill ถ้าไม่ตายแรกของมันเนาะ จะเป็นยังไงนะผม อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะมาสรุปอ่า หลังจากลองตัวนี้ด้วยนะว่าควรเลือกตัวไหนดีเนาะอ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง เอ็ม ทู Game ด้วยนะกดแชร์ให้ได้ยิ่งดีนะผมแล้วก็ช่องผมก็ยังเล็กอยู่นะต้องการคนสนับสนุนนะ Subscribe ให้นะยังไงก็ขอบคุณพี่สุรชัยด้วยขอบคุณท่านธิวัฒน์ขอบคุณน้องรุตนะพี่สุก็โดเนทมาให้ผมนะเป็นพันแล้วนะฮะน้องลุกน้องรุตก็เป็นหมื่นแล้วนะ ท่านธิวัฒน์ก็ประมาณเป็นพันแล้วนะขอบคุณมากๆนะ แล้วขอบคุณน้องๆทุกท่านนะที่โดเนทมาให้ไม่ว่าจะสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งก็ อ่าเป็นไงก็เป็นเงินเป็นทองเนาะเก็บไว้สะสมไว้ช่วงโควิดก็เงินหาลำบากด้วยนะผมก็ขอบคุณมากนะที่โดเนทให้นะขอเจริญเจริญทุกท่านนะร่ำร่ำรวยๆอยู่เย็นเป็นสุขนะผม ใครกด subscribe ก็ขอให้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะขอให้ทุกภาษีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองด้วยนะฮะปลอดภัยจากโควิดนะช่วงนี้ระบาดแล้วก็ขอให้ครอบครัวท่านตัวท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ถ้าใครไม่อยากดูตรงนี้ก็กอข้ามไปนะเดี๋ยวผมจะสรุปตัวที่น่าใช้นะแล้วก็น่าเอามาฟาร์มแล้วก็น่ามาปั้นตัวไหนควรจะใช้นะฮะ เรียงตามลำดับเลยนะ อ่า
私のせ
เนี่ยตัวนี้ระดับ เอส เอส นะตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะแจกตัวซ้ำนะถึงอ่าที่มันทำเป็นระดับ เอส เอส ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกตัวซ้ำเนี่ยแล้วมันจะแรงนะตัวเนี้ย นี่นะ มันเป็นตัวโจมตีหมู่นะได้ตัวนี้มาเนี่ยแจ่มเลยนะผมนะ
このスリル。
เดี๋ยวเขาจะแจกอยู่มั้ง <laughs> แล้วก็ skill มันก็มันแจกอยู่นะตอนแรกอะแล้วมันค่อย up skill เอานะจะได้ตัวซ้ำมา up skill นะก็จะเป็นตัวระดับ เอส เอส ไปเลยนะฮะ แรง เอส เอส ที่น่าใช้นะมันกวาดหมู่นะที่แกเห็นอยู่ เอาแล้วครับผม
しょうがないわね。
เดี๋ยวได้ลอง skill แล้วนะฮะ อ่า เราไม่เอาตัวไหนก็กดกดออกได้นะนี่มีเอาตัวนี้ก็กดออกได้นะ อ่ะ confirm นะ ไปดูมังกรน้อยสาวมังกรน้อยของเราดีกว่าหัวชมพูนะ จะได้ลองให้ครบๆไปเนาะ อ้าวมาแล้วครับผม อ่าปล่อยโดนไปก่อนเลยนะฮะ อันนี้ก็โจมตีธรรมดาไปนะฮะเราทดลองตัวละครนะผม อ่าลุมสกรรมไปนะฮะมันมีการ์ตูนด้วยนะเขาบอกว่ามีการ์ตูนด้วยสนุกมากเลยนะผมยังไม่ได้ดูอ่ามาดูน้องมังกรนะฮะ skill แรกนะคืออะไร ฮะ แค่เนี้ย อู้แต่แรงอยู่นะ ห้า เค นะผม skill เดียวนะฮะดูดไปในสมุดวิญญาณนะฮะ ไปออกเลยดู skill แล้วนะผม <laughs> ไปสรุปเลยด้วยกันเนาะ เอาออกไม่ได้ด้วยครับผม อ่ะเดี๋ยวเล่นให้จบด่านนี้ก่อนนะ น้องมังกร อะโตนะฮะ อ่ะดูดวิญญาณต่อ ห้า เค เป็นเป้าเดี่ยวซะเยอะเชียวนะครับผม เวรกรรมสาเลือก ผมได้ ไอ ดี แล้วแหละผมเล่น ไอ ดี แรกผมก็เปิดได้ตู้ limited เลยนะแล้วก็เปิดครั้งเดียวได้ตู้ limited เลยนะผม ถ้าใครไม่ได้ก็รีเอานะรีหาเอา รีไม่ยากรีไวมากอยู่นะ แป๊บเดียวเอง ถ้าเปิดไม่ได้ก็รีนะฮะไม่ยากนะเอาตัวที่ต้องการอย่างน้อยต้องได้สี่ดาวสองตัวนะฮะ จริงๆอย่างน้อยต้องได้สี่ดาวสองตัวมานะผมอ่ะทุกอย่างระบบคร่าวๆไปหมดแล้วนะ อ่า แต่เนี้ยนะผมมาไล่อ่าดูในเอ่อใน tier list นะฮะผมจะชี้เป้าไปเลยเนาะอ่านี่ฮะ tier list อ่าขออนุญาตเอา tier list กลางออกมายาวๆเลยนะฮะ เอานะผม เห็นกันชัดๆไปเลยเนาะ ตัวอันดับหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้เลยนะผมนะเป็นตัวที่แถมมาเดี๋ยวค่อยอัพเนาะจะมีตัวอัพ อ่าอันดับหนึ่งที่ ควรเลือกตัวไหนดีนะฮะคือตัวหัวแดงตัวนี้ครับผมนี่หัวแดงตัวนี้นะฮะตัวที่สองคือตัวหัวทองนะฮะซึ่งอัพ damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของตัวมันเองนะฮะ ส่วนตัวที่สามนี่ได้ Around the World เลยนะ Amazing ตัวนี้ก็เป็นเพิ่ม speed นะตัวนี้นะส่วนตัวที่สี่เรียงเลยนะ ก็เป็นตัวหัวขาวนะใครจะใช้ส่วนตัวที่ห้าเป็นตัวของผมอยู่เกรดเดียว Amazing นะสามตัวนี้เป็นตัวโจมตีหมู่ที่น่าใช้มากที่ผมใช้อยู่นะส่วนอันนี้คือ Pretty Cool นะคือสวยเท่นะไม่มีประโยชน์นะ ไอ้พวกนี้คือตัวสวยเท่นะนี่อาจจะมีประโยชน์แต่อาจจะมีประโยชน์น้อยกว่าพวกแถวบนนะฮะส่วนตัวระดับ Good นะฮะ character ก็เป็นตัวที่ดีแหละแต่ว่าก็คือตัวนี้นะฮะมังกรและเดคูล่าจะมีดูดเลือดนะฮะส่วน ดี พี เอส ตัวนี้นะฮะ อ่าจะเป็นสามตัวนี้หัวชมพูนะมังกรตัวที่ตัวที่กี้เนาะอันเดคูล่าต่อยดูดเลือดเป้าเดี่ยวนะอันนี้เป้าเดี่ยว นะฮะส่วนรองลงมาก็จะเป็นหัวแดงยิงเป้าเดี่ยวก็แรงนะฮะ แล้วก็เป็นตัวหัวน้ำตาลตรงนี้นะฮะ อ่าก็จะเป็นตัวที่ โจมตีหมู่สรุปโจมตีหมู่จะมีสองตัวนะฮะ ตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะฮะไหมอ่าตรงเมาส์ผมเนี่ยฮะชี้อยู่นะ อ่าหัวม่วงๆตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้ข้างล่างสุดเนาะหัวสีทองสรุปเลยกันนะฮะตัวที่น่าใช้น่าจะเอามาก็คือตัวหัวแดงนะระดับ S นะฮะถ้าใครจะมาฟาร์มด่านให้ไวก็ตัวผมนี่เองนะระดับ Amazing นะตัวที่สี่ตัวนี้นะฮะกับตัว อ่าล่างสุดนะตัวที่หนึ่งนะแต่ผมก็แนะนำตัวนี้ดีกว่าเนาะ tier มันดีกว่า อ่าแล้วครับผมยังไงก็เอาไปเลือกใช้เลือกเล่นกัน tier list ก็แคปหน้าจอไว้จะขอให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกนะหวังว่าจะมาร่วม อ่ามาเล่นใน stream ด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะ stream ไวเลยนะวันนี้จะไวเลยนะเริ่มแต่เกมนี้ก่อนนะแล้วก็ บีดเว็บโซนะแล้วก็ไปที่เอ้ยบีดอิมทอนนะแล้วก็ไปที่วันพีต่อเลยนะยังไงก็ขอเล่นเกมสนุกอ่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยยังไงก็ขออภัยด้วยนะก็อ่ารีวิวครบจบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรีอ่า รีตัวละครรีเกตยังไงให้ไวนะระบบคร่าวๆทุกอย่างนะยังไงก็เอาไปเล่นกันให้สนุกนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดรับกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ